สวัสดีค่ะนักเรียน เรายังอยู่ในหัวข้อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงอาหารและประโยชน์ของอาหาร สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงน้ำและอากาศกันค่ะ น้ำและประโยชน์ของน้ำ ข้อมูลจากในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำ สองในสามของร่างกาย น้ำช่วยให้ร่างกายทำงานได้ปกติ ช่วยลำเลียงสารอาหาร และขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย เราสามารถอดอาหารได้หลายวัน แต่ถ้าหากขาดน้ำ นาน สองถึงสาม วัน อาจทำให้เสียชีวิตได้ ประโยชน์ของน้ำ ช่วยให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง ช่วยการเผาผลาญอาหารในร่างกาย ช่วยลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ช่วยรักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ การดื่มน้ำและการดูแลร่างกายให้เหมาะสม เลือกดื่มน้ำสะอาดปราศจากสารปนเปื้อน ในแต่ละวันควรดื่มน้ำสะอาดในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย น้ำที่เหมาะสมควรเป็นน้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้อง หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำเสียหรือน้ำสกปรก ปริมาณน้ำในร่างกายของคนเราขึ้นอยู่กับปริมาณไขมัน เพศ และอายุ หากปริมาณไขมันในร่างกายเพิ่มขึ้น ปริมาณน้ำในร่างกายจะลดลง และเมื่ออายุมากขึ้น ปริมาณน้ำในร่างกายจะลดลงตามไปด้วย อากาศและประโยชน์ของอากาศ ข้อมูลในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้าที่ ยี่สิบหก เราต้องการอากาศในการหายใจ เพราะในอากาศมีแก๊สออกซิเจนที่ช่วยให้อวัยวะและระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้เป็นปกติ อากาศที่ใช้หายใจต้องมีคุณภาพดี คือ ไม่มีเขม่า ฝุ่น ควัน หรือแก๊สพิษที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ถ้าเราขาดอากาศหายใจภายในไม่กี่นาทีจะทำให้เสียชีวิต ประโยชน์ของอากาศใช้ในการหายใจ ช่วยป้องกันรังสี ยู วี หรือรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต การหายใจและการดูแลตนเองอย่างเหมาะสม หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีเขม่า ควัน ฝุ่น จากยานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์หรือโรงงานอุตสาหกรรม สวมหน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐานในกรณีที่ต้องเข้าไปในพื้นที่ที่มีอากาศไม่บริสุทธิ์ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้เกิดหมอกควันพิษ เช่น การเผาขยะ การเผาหญ้า เกร็ดวิทย์น่ารู้ พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ลอยปะปนกับมลพิษอื่นในอากาศด้วยขนาดที่เล็กมาก จึงสามารถเล็ดลอดขนจมูกเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด กันนะคะ ดูภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูก ในวงกลมภาพที่ควรปฏิบัติพร้อมให้เหตุผล จะมีทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนจะเลือกดื่มเครื่องดื่มตามภาพใด เพราะอะไร นักเรียนเลือกภาพไหนก็ให้ขีดเครื่องหมายถูกในวงกลมภาพนั้น แล้วบอกเหตุผลด้วยนะคะ ข้อที่สอง นักเรียนจะเลือกไปอยู่บริเวณตามภาพใด เพราะอะไร ข้อที่สาม นักเรียนจะเลือกกินอาหารตามภาพใด เพราะอะไร ขีดเครื่องหมายถูกแล้ว อย่าลืมบอกเหตุผลด้วยนะคะ วันนี้มีการบ้านเพียงหน้าเดียวค่ะ คือหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ